สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงธัชให้โชคนะครับ วันนี้ลุงธัชมาพบมาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับ1พฤศจิกาผมมาพบมาเจอพี่น้องวันนี้ครับนำเสนอครับร้อยบนตัด2สูตรครับ ผมจะเอาร้อยบนตัด2สูตรมาให้ดูครับ มาครับความเป็นไปมายังไงทำยังไงฟังคำเตือนแล้วรับชมเลยดีกว่าพี่น้องครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้นะครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอต่อไปนี้ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล และช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะด้วยความหวังดีจากลุงธัชสูตร ลุงธัช ให้โชคนะครับโอเคพี่น้องครับ มาก่อนจะเข้ารายการมากาแฟกันพี่น้องครับกาแฟเช้าครับ ที่ต่างจังหวัดอากาศสดชื่นมากพี่น้องครับมากาแฟเช้าด้วยกันครับ โอเคพี่น้องครับแล้วทีนี้เรามาดูวิธีทำกันเลยครับ พี่น้องครับสองสูตรนี้ผมจะลงอยู่ในช่อง ลุงธัชพารวยมาก่อนนะครับแต่เนื่องด้วย ช่องมีปัญหาครับผมขอย้ายมาลงในช่องลุงธัช ให้โชคนะครับทีนี้มาดูวิธีทำครับสำหรับหลักร้อยครับ ผมจะวางไว้ สูตรละ6ตัวครับ เราจะเอา6ตัวนี้มาตัดเอาตัวที่ถูกกันนำไปใช้ครับ มาสูตรก็มีผิดอยู่บ้างนะครับพี่น้องครับตาม หลักธรรมชาติของสูตรเนาะก็ต้องมีผิดมีถูกแต่ขอให้เดินต่อก็เป็นอันว่าใช้ได้มาดูครับสูตรที่1ผมให้ใช้หลักหน่วยบนนะครับเป็นตัว ทำครับ เอาหน่วยบนมาบวกรหัส8 1 1 2 1 1 8บวก8ได้6มาดูนะครับได้6บวก1ได้7บวกอีก1ได้8บวกอีก2ได้0บวกอีก1ได้1บวกอีก1ได้2นี่คือหลักร้อยในนี้มี1ตัว ส่วนสูตรที่2ผมก็ใช้หน่วยบนเหมือนกันพี่น้องครับเอา8มาบวกรหัส4นะครับทีนี้8บวก4เป็น12บวก8เป็น20บวก7เป็น27บวก1เป็น28บวก1เป็น29บวก2เป็น31จะได้อยู่แบบนี้พี่น้องครับ แล้วทีนี้เราจะเอา2สูตรนี้มาตัดกันเพื่อที่จะหา หลักร้อยในงวดต่อไปเนาะเราคำนวณจาก1กันยาก็ จะนำมาใช้ในงวดวันที่16กันยานะครับ เรามาดูตัวเลขตัวที่1ครับ6ในสูตรนี้ไม่มี6ไม่ใช้7 อ่ะมีแล้วครับ1ตัวในสูตรนี้เราก็จะได้ x x 7นะครับ ต่อไปครับ8 8 8 x x 0 0ตัวที่3คือเลข0ที่ชนกันได้0 x x 1หลายตัวพี่น้องครับงวดนี้ชนหลายตัว2 2โอ้โหชนเยอะพี่น้องครับ เลขผมมาชิดกันเลยทีนี้ งวดนี้เราได้หลักร้อยอยู่5ตัวครับจาก6สูตรแสดงว่า ไม่มีหลักร้อยอยู่แค่ตัวเดียวในแต่ละสูตรสูตรนี้ไม่มีในหลักร้อยก็คือเลข9สูตรนี้ก็คือเลข6คำนวณจาก1กันยาพี่น้องครับมาใช้16กันยา320812หลักร้อยคือเลข8ก็จะอยู่ใน8ตัวนี้ครับจะอยู่ใน 8xx ก็จะถูก8ในหลักร้อยโอเคครับ มาดูงวดต่อไปเลยพี่น้องครับ ผมพาคำนวณ16กันยามาใช้1ตุลากันแล้วกันมาต่อมาเรื่อยๆครับ ให้ใช้หน่วยบนหน่วยบนเป็น2 2ไปบวกรหัส8เป็น0บวก1ได้1บวก1ได้2บวก2ได้4บวก1ได้5บวก1ได้6สูตรที่1 0 1 2 4 5 6พี่น้องครับ สูตรที่2ก็หน่วยบนเป็น2 2บวก4ได้6 6บวก8ได้14 14บวก7ได้21 21บวก1ได้22บวก1ได้23บวก2ได้25ได้มาแล้วครับงวดนี้ ได้แบบนี้ครับทีนี้เราก็จะเอา2สูตรตัดกันนะครับเรามาตัดพร้อมกันพี่น้องครับ0ตัวแรกไม่มีครับ1มีแล้วครับตัวที่2คือเลข1เราก็จะได้1 x x 2 2 x x 4 4 x x 5 5 5 x 6 6 ก็จะได้อยู่5ตัวอีกแล้วพี่น้องครับเลขที่ไม่มีในหลักร้อยก็คือเลข3กับเลข0นะครับ เราคำนวณจาก16กันยาก็จะนำมาใช้ เป็นข้อมูลในหลักร้อยงวดนี้มี5ตัว1 2 4 5 6ออกเลยครับ7 2 7 2 0 2หลักร้อยคือเลข2ครับ2ของเราอยู่นี่ครับถูกเลข2มาครับต่อครับมา ต่อเลยครับ หน่วยบนงวดนี้คือเลข2 2ไปบวกรหัส8ก็จะได้รหัสเดียวกันนี้นะครับได้0 1 2 4 5 6 2ไปบวก4ได้6ได้4ได้1ได้2ได้3ได้5ก็จะได้ตัวเดียวกันนะพี่น้องครับเพราะรหัสมันเหมือนกับงวดนี้เลย เพราะมันใช้บวกตัวเดียวกันคือเลข2ตัวที่ได้ก็คือ1 2 4 5 6อยู่ในหลักร้อย1 x x 2 x x 4 x x 5 x x 6 x x 1 2 4 5 6หลักร้อยอยู่3ตัวอีกครับงวดนี้เรามาดูพี่น้องครับคำนวณจากงวดวันที่1ตุลา เราก็จะนำมาใช้ในงวดวันที่16ตุลานะครับมาครับผลมันออกอะไรงวดนั้นครับ931446แสดงว่าหลักร้อยคือเลข4ครับอ่ะมาดูครับเลข4แต่มันได้อยู่5ตัวพี่น้องครับ ถูก4อยู่ในหลักร้อยครับมาครับทีนี้ก็จะมาถึงงวดปัจจุบันพี่น้องครับเรามาดูมันจะได้กี่ตัวเนาะ มาครับ หน่วยบนคือเลข6 6บวก8ได้14ครับ บวก1ได้5บวก1ได้6บวก2ได้8บวก1ได้9บวก1ได้0 4 5 6 8 9 0พี่น้องครับ และหน่วยบนคือ6 6ไปบวกรหัส4นะครับทีนี้6บวก4เป็น10 10บวก8เป็น18 18บวก7เป็น25 25บวก1เป็น26บวก1 27บวก2 29เราได้แบบนี้พี่น้องครับ นี่คือหลักร้อยที่เราจะนำไปใช้ในงวดวันที่1พฤศจิกายนที่จะนำไปใช้ผมขอตัดให้มันเหลือน้อยตัวครับ ตัวแรกคือเลข4ไม่มีครับ5 5x มาต่อกันพี่น้องครับมาผมจะพาตัดนะครับทีนี้เราจะมาตัดและ เพื่อที่จะหาหลักร้อยไปใช้นะครับ หลักร้อยบนงวดนี้ตัดออกมาตัวแรกคือเลข5ผมขอเขียนทางยาวนะครับ5 6 6 8 8 0 9หลักร้อย5ตัวพี่น้องครับงวดนี้ ถ้า5 6 8 0 9มาและ หลัก10หลักหน่วยจะได้อะไรพี่น้องครับผมจะตั้ง5 6 8 0 9ไว้ก่อนนะครับ5 6 8 9 0คลิปต่อไปพี่น้องครับ คลิปต่อไปที่ผมจะฝากพี่น้องไว้ผมจะเอา10บนตัด2สูตรนะครับผมจะใช้สูตรนี้10บนตัด2สูตรได้เลขอะไรแล้วผมจะมาใส่ หลักร้อยหลัก10นะครับและต่อไปอีกคลิปหนึ่งครับก็จะเป็นหน่วยบนตัด2สูตร เสร็จแล้วจับชนกันหมดเลยครับทั้งร้อยทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับพี่น้องครับทั้งร้อยทั้ง10ทั้งหน่วยที่ผมจะมาชนให้ดูครับ ถ้าสูตรของเราเดินต่อครับเราจะได้3ตัวบนตรงๆนี้เป็นแค่แนวทางครับ หวังว่าพี่น้องคงเข้าใจเนาะ โอเคพี่น้องครับ สูตรร้อยบนตัด2สูตรตัดออกมาแล้วงวดนี้ได้5 6 8 0แล้วผมมีสูตรคู่คี่อยู่พี่น้องครับคู่คี่110หน่วยบน หลักร้อยของผมมันได้เลขคู่ ถ้าเลขคู่มาตามสูตรนั้นครับมันก็จะเหลือ6เหลือ8เหลือ0นี้คือตัวที่จะเป็นตัวเด่นที่สุดในงวดนี้นะครับผมจะจับชุดนี้ชนกับหลัก10และก็ต่อด้วยหลักหน่วยผมจะเน้นที่680ให้พี่น้องนะครับงวดนี้ ถ้าคู่คี่เราเข้า ถ้าเรากลับมาย้อนดูพี่น้องครับ เลขคู่มันมากี่งวด1งวด2งวด3งวด4งวด ถ้ามันมางวดนี้ เท่ากับว่ามันจะหลักร้อยมันจะอยู่เลขคู่ทั้ง5งวดติด ถ้าย้อนไปดูมันจะเป็นยากได้มากครับ เป็นได้ยากมากพี่น้องครับ ที่จะมา5งวดติด แต่ช่วงนี้มันออกแปลกๆ แต่ถ้าเลขคู่ไม่มามันจะเหลือ5กับ9เท่านั้น เดี๋ยวผมดูเลขเด่น มาประกอบและหลักร้อยบน ดับหลักร้อยมาประกอบอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้ามันเข้ากันก็จะเน้นที่680เลย ฝากไว้ด้วยครับ คลิปต่อไปครับ เป็น10บนตัด2สูตรตามด้วยหน่วยบนตัด2สูตร มาสูตรนี้คงจะเดินทางมาถึงแค่นี้ครับ ก่อนจะจากกันผมลุงธัชให้โชคครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจครับ ขอฝากไว้ด้วยครับ คลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ